ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าแสวงหาเพียงพระองค์ โปรดให้บริบูรณ์เติบโตหลั่งไหลดังน้ำที่เอ่อล้นทั่วแผ่นดิน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็นให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์
พระธรรมโยบบทที่ 24 ทำไมหนอองค์ทรงฤทธิ์จึงไม่ทรงกำหนดเวลาไว้เพื่อการพิพากษา ทำไมบรรดาผู้ที่รู้จักพระองค์ต้องชะเง้อหาวันเวลาเช่นนั้นโดยเปล่าประโยชน์ มีคนโยกย้ายหลักเขต พวกเขาขโมยฝูงสัตว์มาเลี้ยง พวกเขาริบเอาลาของลูกกำพร้าพ่อ และยึดวัวของแม่ม่ายเป็นของค้ำประกัน พวกเขาผลักไสคนขัดสนออกไปให้พ้นทาง และบีบบังคับคนยากไร้ให้ต้องหลบหลบซ่อนๆ ดังลาป่าในถิ่นกันดาร คนยากไร้ต้องตรากตรำ กระเสือกกระสนหาอาหารจากถิ่นกันดารเพื่อเลี้ยงลูก เขาเก็บหญ้าแห้งตามท้องทุ่ง และเก็บของเหลือในสวนองุ่นของคนชั่ว ยามค่ำคืนต้องนอนหนาวเหน็บไม่มีผ้าจะพันกาย ไม่มีผ้าห่มกันหนาว กายของเขาเปียกโชกเพราะสายฝนแห่งภูเขา และเขาเกาะหินแน่นเพราะไม่มีที่กำบัง ลูกกำพร้าพ่อถูกฆ่าจากอกแม่ ทารกของคนยากไร้ถูกจับไปเพราะเป็นหนี้ พวกเขาจึงต้องระหกระเหินไปด้วยกายเปลือยเปล่า ต้องแบกฟ่อนข้าวทั้งๆที่หิวโซ เขาคั้นน้ำมันมะกอกในดงมะกอก และย่ำน้ำองุ่นทั้งๆที่กำลังทุกข์ทรมานด้วยความกระหาย เสียงครวญครางของคนใกล้ตายดังมาจากตัวเมือง วิญญาณของผู้บาดเจ็บร้องวิงวอนขอความช่วยเหลือ แต่พระเจ้าไม่เห็นเอาผิดกับใคร มีผู้กบฏต่อความสว่าง ผู้ไม่รู้จัก และไม่ยอมดำเนินในทางของความสว่างนั้น เมื่อสิ้นแสงตะวันแล้ว ฆาตกรก็ลุกขึ้น สังหารคนยากไร้และคนขัดสน ยามค่ำคืนเขาลอบออกไปเหมือนขโมย ตาของคนล่วงประเวณีจ้องรอคอยเวลาพลบค่ำ เขาคิดว่า ไม่มีใครเห็นเรา และคลุมหน้าเพื่อพรางตาคนในความมืด มีคนแอบย่องเข้าไปในบ้าน แต่ตอนกลางวันเขาก็เก็บตัวอยู่ ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับความสว่าง สำหรับพวกเขาทุกคน ความมืดสนิทเป็นยามเช้า เขาเป็นมิตรกับความมืดมนอันน่าสยดสยอง ถึงกระนั้น เขาก็เป็นฟองบนผิวน้ำ ที่ดินสวนของเขาถูกสาปแช่ง จึงไม่มีใครไปที่สวนองุ่นของเขา ความร้อนระอุแห้งแล้งดูดซับหิมะ ที่ละลายไปฉันใด แดนมรณาก็พรากผู้ที่ทำบาปไปฉันนั้น คันมารดาก็ลืมเขา ตัวหนอนรุมกินเขา ไม่มีใครจดจำคนชั่วร้ายอีกต่อไป แต่พวกเขาถูกโค่นลงเหมือนต้นไม้ เพราะพวกเขาเอารัดเอาเปรียบหญิงที่เป็นหมัน และหญิงที่ไม่มีลูกๆดูแล เขาไม่ปราณีหญิงม่าย แต่พระเจ้า ทรงลากผู้ยิ่งใหญ่ไปด้วยฤทธิอำนาจของพระองค์ แม้พวกเขาเป็นปึกแผ่น แต่ก็ไม่มีความมั่นคงในชีวิต พระองค์อาจจะปล่อยให้เขา พักอยู่ด้วยความรู้สึกมั่นคงปลอดภัย แต่ทรงจับตาดูวิถีทางของเขา เขาได้รับการยกย่องเทิดทูนอยู่ชั่วครู่หนึ่ง แล้วก็ผ่านพ้นไป พวกเขาต้องตกต่ำลง และถูกรวบไปเหมือนคนอื่นๆ เขาถูกตัดออกเหมือนยอดรวงข้าว ถ้าไม่ได้เป็นอย่างนี้ ใครจะพิสูจน์ได้ว่าข้าพูดผิด และทำให้เห็นว่า สิ่งที่ข้ากล่าวมานี้ไม่เป็นความจริง
หวังว่าพี่น้องจะได้รับข้อคิดจากการอ่านพระธรรมโยบบทที่ 24 นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลัง เผชิญสถานการณ์อย่างไร แล้วก็พระเจ้าต้องการจะตรัสกับท่านอย่างไร ผมได้ข้อคิดในข้อที่ 19 ครับ พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า แต่พระเจ้าทรงลากผู้ยิ่งใหญ่ ไปด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์ แม้พวกเขาเป็นปึกแผ่น แต่ไม่มีความมั่นคงในชีวิต แม้พวกเขาเป็นปึกแผ่น แต่ไม่มีความมั่นคงในชีวิต พี่น้องครับนี่คือ สัจธรรมที่ไม่เปลี่ยนแปลง สำหรับคนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้า และทำสิ่งที่ชั่วร้าย บนโลกนี้ เช่น การทำธุรกิจที่ เอารัดเอาเปรียบ การทำธุรกิจสีเทา การดำเนินชีวิตที่ผิดจริยธรรม การทำอาชีพต่างๆที่ไม่ถูกต้องตามหลักการพระคัมภีร์ แม้ว่าเขาอาจจะทำอาชีพเหล่านั้น ทำธุรกิจเหล่านั้น แล้วดูเหมือนประสบความสำเร็จ มีการเงินที่ดี มีคนรู้จักมากมาย มีความมั่งคั่งในเรื่องการเงิน มีตำแหน่ง มีชื่อเสียง และสิ่งเหล่านี้เขาคิดว่าน่าจะนำมาซึ่งความ มั่นคงในชีวิตของเขา แต่ในความเป็นจริง กลับไม่เป็นเช่นนั้น เขาอาจจะรู้สึก มั่นคงในฝ่ายกายภาพ ภายนอก แต่เขาจะเป็นคนที่ไม่มั่นคงในหัวใจ และในวิญญาณภายใน ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ทำไมคนที่นอนไม่หลับจึงเป็นคนที่ร่ำรวย มีชื่อเสียง มีความมั่งคั่ง ทำไมเขาจึงไม่มีสันติสุข จิตใจเขาจึงไม่สงบ แม้ว่าเขาจะมีทุกอย่าง มีเงินทอง มีบ้านใหญ่โต มีชื่อเสียง คนรู้จักมากมาย แต่ทำไมภายในของเขาจึง ไม่มีสันติสุข ภายในของเขาจึงไม่รู้สึก fulfill เพราะอะไรครับ เพราะว่าชีวิตของมนุษย์ มันไม่ได้ประกอบไปด้วยเรื่องภายนอกทางกายภาพอย่างเดียว มนุษย์ประกอบไปด้วย3ส่วนคือส่วนของร่างกาย จิตใจ และวิญญาณที่อยู่ลึกที่สุด มนุษย์คือที่อาศัยของจิตใจ ที่มีวิญญาณอยู่ภายใน นั่นคือคำจำกัดความ มนุษย์คือที่อาศัยของจิตใจ ซึ่งมีวิญญาณอยู่ภายใน สิ่งที่ทำให้เรามีชีวิต ไม่ใช่ร่างกายของเรา แต่เป็นวิญญาณของเรา ในปฐมกาลบทที่2ข้อที่6พูดอย่างชัดเจนว่า พระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ คนแรก ขึ้นด้วย ผงดินด้วยก้อนดิน มนุษย์ถูกปั้นมาจากดิน และก็ยังไม่มีชีวิตยังวางอยู่อย่างนั้น ยังนอนอยู่อย่างนั้นแหละ จนกระทั่งพระเจ้าใส่ ลมหายใจใส่วิญญาณของพระองค์เข้าไปในรูปปั้นดินก้อนนั้น ดินก้อนนั้นจึงมีชีวิตขึ้นมาดังนั้นมนุษย์จึงมีชีวิตไม่ใช่เพราะมีร่างกายแต่มีชีวิตเพราะมีวิญญาณนั้นคนจึงประกอบไปด้วยร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณที่อยู่ลึกที่สุดและจิตวิญญาณนี้เองเป็นสิ่งที่เชื่อมต่อกับพระเจ้าก่อนที่มนุษย์จะทำความบาปเราได้ติดสนิทกับพระเจ้าทั้งฝ่ายกายภาพพระองค์ทรงดำเนินในสวน ร่วมกับอาดัมและเอวาทั้งฝ่ายจิตใจและทั้งฝ่ายวิญญาณ นั่นคือก่อนที่มนุษย์กระทำบาป แต่เมื่อมนุษย์กระทำความบาปมนุษย์จิตวิญญาณของเราถูกแยกออกจากพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าบริสุทธิ์ความบาป จึงไม่สามารถจะอยู่กับพระเจ้าได้จิตวิญญาณของมนุษย์จึงถูกแยกจากพระเจ้า เมื่อจิตวิญญาณเราไม่ติดสนิทไม่เชื่อมต่อไม่คอนเน็กแต่ถูกแยกจากพระเจ้าก็จะส่งผลให้จิตใจของเราที่อยู่ในร่างกายพลอยไม่เชื่อมต่อไม่คอนเน็กและไม่มั่นคงไปด้วย เมื่อจิตวิญญาณของเรา ส่งผลต่อจิตใจของเราดังนั้นจิตใจของเราจึง รู้สึกไม่มั่นคง เราไม่รู้สึก fulfill แม้ว่าเราจะประสบกับความสำเร็จในฝ่ายโลกอย่างมากมายเพราะว่าเราไม่ได้ connect กับพระเจ้าผู้ทรงสร้างเราขึ้นมายังเป็นอย่างนี้กับทุกคนที่ไม่ได้รู้จักกับพระเจ้า คนที่ไม่รู้จักพระเจ้าจะไม่มีความมั่นคง ในฝ่ายจิตใจ แม้ว่าในฝ่ายกายภาพเขาดูจะเป็นปึกแผ่น เขาดูจะประสบความสำเร็จเขาดูจะมีอะไรครบทุกอย่าง แต่เขาจะไม่รู้สึกมีความมั่นคงภายในจิตใจ และในส่วนที่ลึกที่สุดคือในวิญญาณ เขาจะอยู่ในสภาพอย่างนี้จนกว่า เขาจะได้พบกับพระเจ้า จนกว่าวิญญาณของเขาจะกลับไปเชื่อมต่อกับพระเจ้าส่งผลต่อจิตใจของเขาจะ รับการ fulfill และจะส่งผลต่อทุกอย่างทางกายภาพ ความสำเร็จใดๆของมนุษย์ ไม่สามารถจะมาทดแทน ความสัมพันธ์ ของเขากับพระเจ้าซึ่งเริ่มต้นที่วิญญาณได้ ขอบคุณพระเจ้านะครับที่พวกเราที่เป็นคริสเตียน ได้มารู้จักกับพระเจ้า รับการยกโทษบาปจากพระเจ้าและวิญญาณของเราได้ต่อเชื่อม สนิท คอนเน็กกับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นคริสเตียนจึงเป็นคนประเภทเดียวในโลกนี้ที่ดำเนินชีวิตในโลกนี้ด้วยความมั่นคงและมั่นใจ ในฝ่ายวิญญาณและในฝ่ายจิตใจ และแม้ว่าเขาอาจจะ ไม่มีอะไรมากบนโลกนี้ดูเหมือนไม่ประสบความสำเร็จดูเหมือนไม่มีชื่อเสียงดูเหมือนไม่มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่เขาก็มั่นคงเพราะความมั่นคง ความเป็นปึกแผ่นไม่ได้อยู่ที่ ปัจจัยภายนอกดังที่ได้กล่าวมาแต่ความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นอยู่ที่วิญญาณและจิตใจของเขาได้เชื่อมต่อเชื่อมสนิทกับพระเจ้าพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่พวกเราที่เป็นคริสเตียนมีและเป็นสิ่งที่คนในโลกนี้ไม่มีเขาอาจจะมั่งคั่งเขาอาจจะมีอะไรมากมายในโลกนี้ แต่เขาจะไม่มีสันติสุขที่แท้จริงเพราะว่าวิญญาณและหัวใจของเขาไม่ได้เชื่อมต่อกับพระเจ้า ยิ่งกว่านั้นเมื่อเขาจากโลกนี้ไปเขาจะไปอยู่ในที่ที่ไม่มีพระเจ้าเนื่องจาก เขาถูกตัดขาดจากพระเจ้าด้วยความบาปของเขาแต่คริสเตียน แม้อยู่บนโลกนี้อาจจะไม่มีอะไรมากมายทางด้านกายภาพแต่ตั้งแต่อยู่บนโลกนี้จิตวิญญาณของเราใจของเราก็เชื่อมต่อกับพระองค์และเมื่อหลังจากโลกนี้ไป เราจากโลกนี้ไปเราก็จะไปอยู่กับพระเจ้า ในแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์และในโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่ในที่สุดดังนั้นด้วยความ จริงเช่นนี้จึงทำให้คริสเตียนดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ด้วยความมั่นคง เพราะมันเริ่มต้นจากการมั่นคงในวิญญาณก่อนวิญญาณได้เชื่อมต่อกับพระเจ้า คอนเน็กกับพระองค์ และมันส่งผลต่อจิตใจที่มั่นคง เมื่อทั้งจิตใจมั่นคงวิญญาณมั่นคงก็จะส่งผลมาต่อกายภาพของเราพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ ผมอยากจะแบ่งปันในวันนี้สำหรับเราที่เป็นคริสเตียนแล้วเรามีความมั่นคงในใจ จิตวิญญาณของเราได้เชื่อมต่อกับพระองค์แต่คนอื่นๆในครอบครัวของเราเขายังไม่มีเรื่องนี้ให้เราได้มีโอกาสแชร์แบ่งปันเรื่อง เหล่านี้ให้กับคนที่เรารักและความห่วงใย อย่าให้เขามีแต่ความมั่นคงในฝ่ายกายภาพ แต่ให้เขามีความมั่นคงในฝ่ายจิตใจและมีความมั่นคงในฝ่ายวิญญาณและมีความมั่นคงในชีวิตหลังความตายว่าเขาจะไปอยู่ในที่ที่ดีที่สุดเป็นที่ที่มีพระเจ้าอาเมนไหมครับ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่เราเป็นลูกของพระเจ้า ที่วิญญาณของเราได้เชื่อมต่อกับวิญญาณของพระองค์ ที่จิตใจของเราเต็มไปด้วยความมั่นคง ไม่ว่าเราจะเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆบนโลกนี้ ไม่ว่าบนโลกนี้เราอาจจะไม่มั่งมีมากในฝ่ายกายภาพ แต่เรามีมากมายในฝ่ายวิญญาณเราขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเหลือคนทุกคนที่กำลังแสวงหาความปึกแผ่น ในฝ่ายโลกแต่เขาไม่พบอะไรเลยเขาจะหันมาแสวงหาความมั่นคงในฝ่ายวิญญาณคือที่จะรู้จักกับพระเจ้าผู้เป็นเจ้าของวิญญาณของเขาและเพื่อที่จะมาเป็นลูกของพระองค์อีกครั้งหนึ่งขอช่วยเหลือพวกเราทุกคนที่จะดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ด้วยการประกาศข่าวประเสริฐและนำคนต่างๆเหล่านั้นมารู้จักกับพระองค์เพื่อเขาจะมีความมั่นคงทั้งกายภาพมั่นคงทั้งฝ่ายจิตใจและมั่นคงทั้งวิญญาณเราขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะมีโอกาสได้อธิษฐานเผื่อคนที่เจ็บป่วยไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใดก็ตามตอนท้ายของมานาจานใหญ่ทุกวันได้จัดให้เป็นเวลาที่จะอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายแล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยงั้นพี่น้องสามารถจะเรียกเข้ามานั่งฟังตั้งแต่ต้นและหลังจากนั้นตอนท้ายก็จะวางมืออธิษฐานเผื่อเขาหรือพี่น้องก็สามารถจะส่งคลิปไปให้กับคนทุกคนได้ว่าตอนท้ายเราจะมีการวางมือรักษาโรคโดยพระเจ้าเป็นผู้กระทำ หรือเราทำเชื่อตามที่พระเจ้าทรงบอกไว้พระเจ้าบอกในลูกา บทที่9ข้อ1ถึง2ว่าเราที่เป็นลูกของพระองค์มีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้ พี่น้องครับเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือเรื่องใดเมื่อเราออกคำสั่งเรื่องนั้นก็ต้องเชื่อฟังเราจริงไหมครับเหมือนนายทหารมีสิทธิอำนาจเหนือพลทหารเมื่อเขาออกคำสั่งพลทหารก็ต้องเชื่อฟัง เราเป็นเหมือนนายทหารโรคภัยไข้เจ็บเป็นพลทหารเมื่อเราสั่งมันต้องเชื่อฟังอาเมนไหมครับ ให้เราอธิษฐานเผื่อโรคภัยไข้เจ็บของตัวเราหรือของคนที่เรารู้จักไม่ว่าเขาอยู่ที่ใดในโลกนี้ อาเมน ข้าแต่พระเจ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้น ในร่างกายของคนทุกคน บัดนี้เราขอสั่งให้โรคดังกล่าวดังต่อไปนี้ออกไปจากร่างกายของคนที่เป็นอยู่ โรคโควิด เส้นเลือดในสมองแตก เส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจตีบ ต้อในตาไซนัสไมเกรนความดันสูงความดันต่ำคอเลสเตอรอลสูง ไตที่มีปัญหา ตับที่มีปัญหาของคนบางคน จง หายเป็นปกติ รูมาติซึมโรคเกาต์ การชาตามมือ การชาตามเท้า การเป็นโรคอัมพฤกษ์การเป็นโรคอัมพาต กระเพาะอาหาร โรคลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่โรคกรดไหลย้อน ร้อนในเป็นแผลในปากเนื้องอกทุกจุดที่เกิดขึ้นมะเร็งทุกจุดที่เกิดขึ้นโรคซึมเศร้าโรคติดยาเสพติดทุกประเภทในนามพระเยซูเราสั่งให้หายออกไปจากร่างกาย นี้เดี๋ยวนี้ อาเมน อาเมนขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อน ท่านมีความเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอาเมนไหมครับ อย่าลืมนะครับซ้ายมือของท่านเห็น QR code สแกนถ่ายรูปเข้าไปจะเจอเมนูที่เป็นประโยชน์มากมายนะครับเมนูมานาจานใหญ่ตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งสุดท้ายเมนูคำเทศนาของผม เมนูบทเรียน18 บทสำหรับสอนผู้เชื่อใหม่ เมนูพระเจ้ามีจริงไหมสำหรับผู้สนใจ เมนูคำพยานชีวิตสำหรับทั้งผู้สนใจและคนที่เป็นคริสเตียนแล้ว อย่าลืมส่ง ลิงก์มานาจานใหญ่ไปให้คนที่ท่านคิดว่ามีประโยชน์ต่อเขาเขาอาจจะอยู่ในที่ที่ไม่มีโบสถ์หรือแม้จะมีโบสถ์แต่เข้าไปโบสถ์ไม่ได้ด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม ส่งให้เขากดติดตาม 9 โมงเช้าทุกวันเขาจะได้ฟังข้อคิดที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต พบกันใหม่วันพรุ่งนี้และการมานาจานใหญ่สวัสดีครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปร ยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมายเราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายไม่รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์